และตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะพาไปพูดคุยกับ Miss Tiffany ปี สองพันสิบเจ็ด โยชิ รินรดา เจ้าของฉายาโยชิมาทำไมต้อนรับเธอกันเลย สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีนะคะ
นั่นน่ะสิโยชิมาทำไมอ่ะ
โยชิมาทำไม
โยชิกลับไป
อ่ะ โยชิกลับไป
มันมาได้ยังไงอ่ะ
อ่ะ
คือวลีนี้มาจากพี่ตูนค่ะ พี่ตูนพี่หวีเป็นรุ่นพี่ของหนู
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยตอนช่วงเขาดาวปีใหม่เขาก็จะไปเขาดาวกันรวมตัวกันที่เชียงใหม่หมดเลย
อา อะฮะ อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยก็เหมือนตอนนั้นกำลังคนเยอะๆอยู่ แล้วหนูก็เดินเข้ามา
อา
คนเขาก็วู
อา มาแบบว่า โอ้โฮ ออรามาเลยใช่ไหม?
ใช่แล้ว พี่ตูน
ใช่
มาทำไมเนี่ยกลับไปได้แล้ว
<laughs> คือถ้าย้อนกลับไปในสักเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ความหลากหลายทางเพศไม่ได้เป็นที่เปิดรับมากนัก เคยถูกแบบเพื่อนแกล้งแซวอะไรอย่างนี้ไหม แล้วตัวเรารับมือยังไง
คือหนูก็จะเป็นช่วงตอนประถมค่ะ ช่วง
อืม
ค่ะ
ที่แบบเข้าไปเนี่ย คือเด็กก็ตามประสาเนาะ แต่ก่อนถ้าสมมติว่าพูดกันตรงๆก็ชอบบูลลี่กันอยู่แล้วใครที่เป็น
ค่ะ
อืม
แบบเด็กอ้วนอย่างเงี้ยแบบว่าบางทีแบบผิว
อา
อืม
ดำผิวสีก็โดน
โดน
อืม
อ่ะหนูอะถ้าโดนเหมือน
ไหม
อ้อ
กันตอนประถม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เด็กเขาจะล้อกันส่วนตัวเราอะเราก็คิดว่ามันตอนแรกมันก็เป็นคำเหมือนคำด่าเนาะเราก็จะ
อา อืม
ไล่แบบไล่ตีสมัยก่อนจะแบบ
นะ
เพื่อนผู้ชายแกล้งล้อปุ๊บ
นี่มาล้อนะ
อืม
วิ่งหนีเราจับได้เราก็จะทุบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
โยรู้สึกว่าพอเราเริ่มโตมาเข้าแบบมต้นมปลายเหมือนเด็กพวกนั้นอ่ะเขาก็จะโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะมีวิธีการรับมือที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น
อือฮึ อา
อืม
ก็อาจจะมีบ้างเวลาที่เราเดินออกไปเห็นโรงเรียนข้างๆซึ่งเขาไม่ได้ได้รู้จักเราก็จะวีดวิวบ้างแหละ
อา
ไปไหนจะตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อืมแซว
อันนี้ก็จะเป็นคำที่รุ่นหนูเจอส่วนส่วนตัวเราก็จะถ้ามาคนเดียวก็จะนิ่ง
แซว
อ
อ่
อ่า
า
า
แต่ยังมีพวกนะ
อาใช่
มีพวกทำไม
อ่ามีพวกว่า
ไม่ยอมใช่ไหม?
ยังไงเหรอคะแม่ยังไงเหรอจะขอไลน์ไหมล่ะอะไรเงี้ยเราก็มีสู้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งโยก็คิดว่าเป็นการรับมือที่น่ารักแต่แบบพอโตมาเราก็จะแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะหลีกเลี่ยง
<laughs> อา อืม อา
อ่า
เพราะว่าโยคิดว่าคนที่เขาโตมาขนาดนี้แล้วแล้วยังมีทัศนคติแบบนี้โยคิดว่าคุยด้วยไม่รู้เรื่องละ
อ่ะถูกต้อง
อา
ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็จะเป็นการรับมือที่แบบแต่ละ
ใช่จริง
step ก็จะแตกต่างกันไปเลย
ต่างไปตามช่วงวัย
อืมแล้วแต่วัย
ใช่
เปิดความรู้สึกของเรากับครอบครัว
หนูโชค
เมื่อตอนไหนเอ่ย?
หนูโชคดีที่ว่าคุณแม่ใจดีค่ะ
อา
ค่ะ
เราก็จะเปิดกับคุณแม่มากกว่าแต่คุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่ดุมากเราก็รู้สึกแบบรู้สึกไม่ค่อยอยากจะคุยกับพ่อเพราะรู้สึกว่าพ่อไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเรา
อืม อืม อา
เราก็จะไปเปิดเปิดใจกับคุณแม่
อืม
คุณแม่
มากกว่าใช่ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็จะเป็นสะพานเชื่อมคุยกับพ่ออีกทีหนึ่งเราก็มาคุยกับตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเราจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไง
อ๋อ
อือฮึ
อืม
ถ้าสมัยหนูอาจจะเป็นแบบพิสูจน์ตัวเอง
อา
อือฮึ
อืมพ่อชอบคนแบบไหนเราก็ทำ research เลยพ่อชอบคนเรียบร้อยพ่อชอบคนเรียนเก่งเราก็เอาตรงเนี้ยมาแลก
อ๋อ
อ
ในสิ่งที่เราอยากจะเป็น
อ
า
เช่นอะพ่อเรียนเก่งให้แล้วนะค่าเทอมอะทำงานมาเราจ่ายค่าเทอมเอง
า
อืม
ไม่แบบ
อ๋อ ไม่ไปรบกวน
ไปไม่เป็นไม่รบกวนใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเออก็หยวนหยวนกันได
ไม่ได้เป็นภาระไม่ได้ ไม่ได้รับอืม
เออ้เป็นวิธีที่ดีนะคะมีความแบบประนีประนอมกัน
อืม เออดีเนาะ
แล้วค่อยๆทำให้เขายอมรับไปทีละนิดอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
สงสัยนิดนึงว่า เส้นทางมาแบบเนี้ยเป็นยังไงมายังไงถึงไปประกวด Miss Tiffany
คือหนูก็ดูเวทีนางงามมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
คือเป็นแฟนนางงามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ ดูละคร ที่เล่นด้วยที่แบบเป็นแฝดกันแล้วโอ๊ยฉันอยากจะไปประกวดรู้สึกว่าดูเก๋ดูปังจังเลยก็ก็เหมือนเป็นความฝันตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะไร
เออ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาก็มีช่วงที่เอ่อเอะใจนะว่าจะลงประกวดดีไหมเพราะตอนนั้นน่ะแบบเป็น feel เน็ตไอดอลกำลังมาแล้วแบบพอเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เริ่มเริ่มมีคนพูดว่าแกจะไปทำไมแกไม่กลัว
อา
เออ
หรอถ้าไปไม่ได้ละอายเขาตายเลยนะเฮ้ยก็จริงนะอะไรอย่างงี้แล้ว
ก็คือเรา
เออ
ก็แบบเหมือนคอยตามค่ะแต่พอย้อนกลับไปคิดดูแล้วว่าอายุการเป็นนางงามอ่ะเขามีแบบจำกัด
อา
ถ้าสมมุติว่าเราผ่านอายุตรงนั้นไปแล้วอะแล้วถ้าเราอายุเกินเกณฑ์แล้ววันหนึ่งเราอยากจะกลับมาประกวดอะ
ค่ะ
เสีย
มันไม่
มันไม่ได้
โอกาส
สามารถได้แล้ว
แล้ว
อืม
ถ้าวันนี้เราประกวดแล้วตกรอบเดี๋ยวคนก็ลืม
เออ
เออแป๊บเดียว
เออ อืม ปรับตัวเยอะไหมคะ?
ไม่ ปรับตัว
เยอะเยอะมากค่ะร้องไห้เยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
คือเราเหมือนรับแรงกดดันด้วยเหมือนแต่ก่อนที่เป็นเน็ตไอดอลเนี่ยเขาก็จะมีคนชมอย่างงู้นอย่างงี้ว่าเออสวยผิวดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นนางงามอะมันไม่ตรงบริบทของเวทีเขาจะบอกว่าโอ้โฮบางทีแบบกลับไปขายครีมเหมือนเดิมดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้คำพูดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้เราก็ช็อกเหมือนกันแต่พอเราเจอคอมเมนต์ลบๆเข้าบ่อยๆเราก็รู้สึกเออชิน
ช่วงหน้าเดี๋ยวน้องโยชิยังอยู่กับเรานะคะ แต่เราจะมาพูดคุยเรื่องราวที่แบบเข้มข้นมากขึ้น
นี
อ่ะห้ามพลาดแล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องกันไปไหนเจอกันช่วงหน้าค่ะ
่ ค่ะ